แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อุ้ย คนนี้แก๊งที่เราเชียร์เมื่อวานป่ะ no soft no soft พี่คะ อุ้ยโทษค่ะ อุ้ย พี่ชายหนูขอโทษครับ
ไปครับพี่
เออหนูขอสอบถามเรื่อง airdrop ได้ไหมครับ ว่าว่าแบบมันได้เพน
ไอ้ดอบเหรอครับ
เอ ดี เท่าไหร่อะครับแบบเป็นจำนวนอะครับ
เป็นจำนวนเหรอ เอาแก๊งใช่ไหมครับของแก๊งใช่ไหม
ใช่ เออใช่ครับหนูอยากรู้นะฮะ
ได้มึงนะเดี๋ยวผมดูให้
ได้ครับขอบคุณครับโอ้แต่เมื่อวานตึงมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
นะคะ
นี่แทงมันหรือเปล่าครับเนี่ย
หนูอะอยากแทงแต่หนูอะไม่มีตังค์แทงแต่หนูแทงแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลย
อะ เออเดี๋ยวครับใครวะเนี่ย
นี่เหมยนี่เ
อะ ใครอ่ะ
ของแก๊งเกาะได้ประมาณสี่สิบห้าสิบ
อง
เอ้า
ตัว เอ ดีได้ประมาณสามสิบ
แป๊บนึงครับดู
อ๋อหนูหนูไม่ได้ยินเลยครับ
อ๋อ
มามีวิ่งเหนื่อยไหม
มามีเหรอ
ไหนเพื่อนไม่หนูคนไหน
มามีมามีเหมยลี่เหรอ
มันได้อย่างละประมาณสามสิบถึงสี่สิบอะครับ
ก็ชูนาดิ
ทั้งเกาะทั้งเพนทั้งเอดีเลย
อ๋อ
เหรอ
อ๋อโอเคครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อ๋อเสียง
หนูไปเก็บสาบเข่ามาจากไหนอะหนู
แทงได้นะครับ วันที่สิบเจ็ด
อายุสิบสองขวบ
อันนี้
เขาบอกว่าหนูไปเก็บพี่ๆมา
เสียงเหมือน เสียงเหมือนพวกแกงพุดดิ้งป่ะ
หนูเจอ ต้นไม้แล้วหนูเลยเอามาเป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่าวะ
อันนี้มามีเหรอ
อันนี้มาม
ลองถามเขาดิ
ี
มามีชื่ออะไร
อันนี้มี
สวัสดีครับพี่สาวพี่สาวชื่ออะไรนะคะคนตะเกียเนี้ยที่เด็กๆหน่อยอะครับ พี่สาวผมชมพูครับ
ไอเจลไม่ใช่ไอบูดมีคนทำถึง
อืม อะไร
อ๋อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไหมลี่
อ๋อโอเคครับหนูคิดว่าเป็นเพื่อนของน้องหนูน่ะ เห็นเสียงคล้ายๆกัน
คนไหนตื้อตื้อตื้อ
อ๋อน้องหนูชื่อพุดดิ้งครับหนูคิดว่าเป็นเพื่อนน้อง
อ่าหนูไม่ใช่ซันนี่
อ๋อครับขอโทษทีครับน่าจะจำผิด
ไม่อะไรนะแต่เป็นเพื่อนซันนี่อยู่
ร้อยเก้าแปด
ได้ค่ะขอบคุณครับ เออ ขอบคุณนะคะพี่ชายขอบคุณค่ะอุ้ยพี่ชายแล้วแบบ airdrop แก๊งอะคะแบบ
ครับพี่
ลูกหนึ่งแก๊งมันเยอะไหมอะคะพอดีหนูกำลังศึกษาอยู่ครับแต่หนูไม่กล้าขึ้นแก๊งน่ะ
ไม่ขึ้นเลยครับ เราชิวกันอยู่ละ เขาที่มีวุฒิผมว่าทุก ทุกแก๊งชิวอะ
ใช่เหรอคะไม่
แต่ว่า แก๊งผมมันไปลูกไหนแล้วเขาหนีหมดไม่รู้ทำไม
โอ้ยหนูว่าเป็นหนูหนูก็หนีค่ะยิ่งไปชนะในนั้นอีกหนูก็หนีเหมือนกัน
โอ้โห ไม่ผมจะอยู่ลูกห้าลูกห้ามันจะแบบแก๊งน้อย ไอ้สองสามสี่มันเยอะหมดเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
ลูกหกก็จะมีก๊อต
อุ้ยแต่ก่อนเขาก็ตึงแต่เหมือน เอ็กซ์ ดี ก็อยู่หนึ่งกับสองป่ะครับหนูจำไม่ได้
อยู่แค่หนึ่งครับ เอ็ก ดีอยู่แค่หนึ่ง
อ๋อหนึ่ง เอ็กซ์ ดี หนึ่งนะครับจดดีจดดีพี่แคทจดดี
อย่าไปเยือนเขาเลยครับลูกหนึ่ง
เหรอครับเอ้ยแต่ทำไมพี่ไม่ไปลูกหนึ่งล่ะถ้าพี่แบบว่าใครถ้าพี่บอกว่าใครๆเขาก็หนี
โห เราไม่ไปหนีหาเขาด้วยอ่ะ
<laughs> ทำไมล่ะ
เขาอาวุธเขาเยอะอาวุธเขาเยอะ
เอ้าเขาแพ้เมื่อวานเลยดิ
แล้วอยู่ของเราดีกว่า
พี่อาจจะชนะเขาก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าพูดงั้น
ถูกเวลาเออถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะเออ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมก็แชมป์กรุ๊ปเอแล้วอ่ะ
จริงครับจริงจริงจริง
โอ้โห
แบบเป็นม้ามืดมากอ่ะหนูแบบเดากับเพื่อนอ่ะเพื่อนเถียงหนูอ่ะหนูบอกว่าเดี๋ยวรอดูเลยนี่ถ้าหนูลงมีตังลงนะหนูโอ้โหเป็นเศรษฐีละ
เป็นผมผมทุ่มสุดตัว
ผมเล่นชิวๆไม่คิดอะไรแล้วครับ
อืมผมชิวๆทุ่มกรุ๊ปเอเมื่อวาน
ใช่เหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ
อันนี้ no soft แต่ว่าถ้าจริงๆให้ออกเสียงถูกๆก็ไม่ซ้อมอะครับ no ซ้อมอะ
อุ้ย พี่ครับเป็นเป็นอันนี้เหมือนแก๊งหนูเลยครับแก๊งหนูก็คือแบบว่า
แค่นั้นเลย เอาเอาเอา ก็ก็ก็อยู่เบอร์สิบสองครับแค่นั้น
แก๊งหนูตัวเอสเหมือนกันเลยครับโนซ้อมเหมือนกันเลย
อุ้ย ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่อเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ครับหนูแบบว่าพี่โนซอฟใช่ไหมหนูโนซ้อมเลยครับ
เอาดี
ใช่ครับเนี่ยหนูก็เลยมาศึกษา AirDrop ก่อนนะคะว่าหนูแบบขึ้นไปหนูจะไหวหรือเปล่าแบบเนี้ย
ขึ้นสีน้ำตาลเลยครับ
อุ้ยมันก็จะโดนพี่กระทืบอะสิ
ขึ้นมาสองแก๊งยุบหนีไปสองแก๊งละ
ใช่เหรอครับก็แบบว่าพี่ตึงไง
ไม่ครับผมไม่รู้ไงอันนี้ไม่มีของเลย
อย่าอวยเยอะเดี๋ยวกูเปลี่ยนใจไม่เชียร์เลยเดี๋ยวต่อยเลยอย่าอวยเยอะขอร้อง
คุณหนีก่อน
ดูดิ
โอ้เดี๋ยวพี่มี เอฟจีพี่ก็พร้อมขึ้นกันแล้วมั้งแก๊งพี่อ่ะ
เขาขายเขาขายเก้าจุดห้า แล้วไม่ยอมลดด้วยอะ
โอ้ยตอนนี้หารสองครับรถคันเนี้ย
โอ้
ใช่ครับรถหารสอง
ต่อเหรอ
หารกับแฟนนะครับอันนี้
อ๋อครับ
โอ้โห
ต้องไปต่อเหรอ
จบเลย
ซื้อมาเท่าไหร่นะคันเนี้ย
เอ้ยพี่ซื้อมาคันไหนเท่าไหร่อ่ะคันเนี้ยเอ็ม
หนูเหรอหนูช่วยกันประกอบอะครับคันเนี้ย
เจ็ด มูลค่ารวมเท่าไหร่พี่
โอ้เปิดกระชาเอาอะครับ
เฮ้ยเปิดแล้วได้เลยเหรอ
ก็เปิดเปิดสองคนครับ
ของจริง อ๋อพี่ติงก็เปิดสองคนก็ได้คันหนึ่งอ่ะพี่เปิดกี่กี่ลูกพี่บอกไปดิ
หนูเหรอ
ไม่ใช่ผมบอกพี่ผม
อ๋อแต่มันเกลือหนูเติมกระชาแล้วเกลือมากอะหนูได้แค่ไม้เกาหลังอันเดียวเอง
โอ้โห โอ้โห ไปลองตีสนับมาเชดูครับ
ดีกว่าเหรอครับ
อย่างอย่างน้อยก็ยังมี damage ไง
เอ้าพี่บูลลี่ไม้หนูทำไมน่ะ
เอ้าไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีประโยชน์ใน fight ครับพี่
อุ้ยแล้วอันนี้แบบเกมแบบว่าถ้าแบบอยากได้
จริง
airdrop นี่ต้องมีอาวุธประมาณกี่คนนะครับ
ๆตอนนี้ผมว่าเอาให้ครบทุกคนจะดีกว่า
ใช่เหรอครับก็คือไม่งั้นก็จะไม่ไหวใช่ไหมฮะ
แบบขอแค่เป็นสนับมาเชก็ได้ ใช่ครับเขามีปากหลามอะไรกันหมดแล้วทุกคนทุกแก๊งตอนนี้
<gasps> ฟังไว้นะครับแชทที่ยุให้ขึ้นแก๊งอ่ะ
ปากหลามไม้ตอนนี้ไม่ค่อยเห็น
ฟังไว้
ยังสองตัวนี้ยังถือสนับโง่ๆอยู่
ฟังแล้วจำ จำแล้วใส่หัวสมองไว้
อยู่ในอีสปอร์ตปากจับปากหลามครับโทษที
อีสปอร์ตจับปืนครับโทษที
อืม
อืมโทษทีครับ
อุ้ยแต่ปืนเล่นดีมากเลยครับหนูเห็นอ่ะแบบยืนจังหวะดีมากเลยครับแล้วก็แบบแผนอุ้มศพอ่ะ
จริงครับจริงใช่ครับ คนไหนครับ คนไหนครับ
สุดยอดเลยครับหนูจำไม่ได้อะครับว่าชื่ออะไร
แต่บอดี้สองคนใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าถูกต้อง
ไอ้ก้าไอ้ช็อตนั้นน่ะไอ้ก้าไอ้อุ้มศพ
เออ
เราหน้าพลาดมันพลาด
เออสุดยอดเลยครับ คุณไทก้า
ใช่ครับแต่แบบว่าแต่หนูกลับมาแล้วว่าแบบพี่ต้องแบบซุกแผนไว้อีกเยอะแน่เลยครับ
มี
พี่พี่คิดว่า
ทีมผม
จริงครับ
พี่จะแบบหนึ่งในห้าไหม
ผมคิดว่าน่าจะได้แค่หนึ่งอ่ะ
คิดว่าน่าจะที่หนึ่งครับ
โอ้ my
อืมแค่นั้นเลย
เย้
ไม่ก็ว่าทีมผมมีกองหลังแชมป์แชมป์โลกเลยครับเนี่ย
god
นี่ครับข้างหน้า
คือใช่
มาร์
คุณนะครับ
เหรอครับ
ติเนสครับ
ใครอะครับ
นี่ครับปาติเนสครับมือมีด
ลิซันโดมาร์ติเนสครับ
ปฏิเฮและเตะเตะเตะอีโมครับ
ว้า ว
แต่อีโมโคตรเท่ครับในช็อต
อุ้ยแต่หนูเห็นพี่บูทแม่นมากเลยครับสอนหนูบูทบ้างได้ไหมมีแบบว่าโปรร้อยสี่เก้าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
สอนส่วนตัวมาติเนสเลยครับ
มีไหมครับแบบว่าแบบ setting ตึงๆสี่ร้อยอะไรเงี้ยครับมีขายหนู
ดูเขาเล่นจักรยานเดี๋ยวครับดูมือเขา โอ้ผมโนโนเซตครับพวกผมของจริงอยู่ละ
ไหม
อยากเล่นเก่งต้องปั่นจักรยานเป็นครับ
โอ้โห
นะครับ
ใช่เหรอครับ
ไอ้เกี่ยวเลย
เอาดีๆนะหนูแบบว่าทิ้งรถเลยหนูปั่นจักรยานมือเดียวเลยอะ
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เชียร์แล้วตอนหน้าเดี๋ยวก่อน
ผมมาผมมาลงแข่งไม่ได้เพื่อแบบเอาสามล้านกลับบ้านผมอยากได้สิบล้านกลับบ้าน
ว้าวพี่ก็ตึงพอด แล้วว่าพี่มีอาวุธกันกี่คนแล้วครับเนี่ย
ไอ้การสรุปสรุปแพ้คู่แรกพรุ่งนี้
มีแพ้เหรอชนะอยู่แล้วครับ
ผมผมไม่กลัวกรุ๊ปซีเลยผมกลัวกรุ๊ปบีเนี่ยลุ้นอยู่นะใครไม่มาเจอกัน
กุ๊บบี้ใครตึงอะครับเอ้ยแต่หนูวันนี้หนูไม่ได้ดูเลยอะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันครับรอรอดูทีเดียวเลยใครไอ้นี่ไม่ได้ดูเขาเลยใครไปดูย้อน
อื ม แล้วกรุ๊ปดีใครตึงอะครับแต่หนูแบบรู้จักไม่กี่แก๊งเองเลยเนาะ
ฮิโรชิคาริเฟิร์สฮิโรชิ
น่าจะน้อย ฮิโรชิเหรอ กรุ๊ปบีมีเหรอ
มีมีกูบี้มีมี
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สายสี่หรอเคียวชิ
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะไปไอ้เหี้ยเขิน
อืม แล้วพอพี่มีอาวุธกันพี่พี่ตีไม้บวกห้ากันบ้างหรือเปล่าอะ
อูซี่ตกรอบยังอ่ะ
หนูยังตีไม่ติดเลยอะ
หัวแก๊งติดแล้วครับ
ใช่เหรอครับตีไปกี่ทีอะน้อยไหมเผื่อหนูมีกำลังใจ
หยอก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  ไม่ตีครับผมไม่ตี
ร้อยกว่าที
อะไรนะครับร้อยกว่าทีเลยเหรอครับ
เพราะผมไม่ตีวุฒิ
เนี่ยครับ
รวม
เพราะ
ร้อยกว่าทียัง
ตั้งแต่
ผมเน้น
ไม่ติด
เอาเอา
เน้นครบ <laughs> โอ้ยเหี้ย
ไหนบอกติดได้ครับ
เน้นครบมือเน้นครบมือ
เน้นเกาหลังครับ
เน้นเกาหลังเนี่ยครับหัวแก๊งผมเน้นเอาไม้ไปเกาหลังครับ
โห แต่หนูอะเห็นคนบ่นกันเต็มเลยหนูก็ไปเสนอมาครับบอกว่าถ้าไม้จะตียากขนาดเนี้ยเจมอย่าตีแตกเลยครับ เพราะเจมมันก็ตีแตกตอนเนี้ยตอนนั้นหนูซื้อเจมมาเม็ดละสี่หมื่นเองตอนนี้ไปเก้าหมื่นแล้วอ่ะ
การแตกขายไม่ออกเลยครับตอนนี้
ใช่เหรอคะพี่ขายหนูไหมสองหมื่น
อืมสองหมื่น หาขายเอาเลยครับหาซื้อเอา
ไม่ก็ว่า
เก็บเก็บไว้ในตู้ยังดูมีประโยชน์กว่า
ไม่เพราะว่าตอนเนี้ยคนมันไม่ทำไม้แล้วไงทำไม้มันแบบตีตั้งเป็นแบบหลายร้อยที่กว่าจะติดอ่ะ
เอาหน่อยดิพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
งอมเอ้ย จี ที พี ใครอ่ะ
ลองมึงลองเฮีย จี ดี บี จูนอย่างดีอ่ะ
ไอ้ก้าวกูก่อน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 กู
มันขึ้นไม่ได้เหรอ
เออ
ก่อนกูก่อนเอ้ยเอ้
อะไรเนี่ย
โอ
โอ้ยแล้วใคร
ยมาติ
เคครับพี่แซค
มาเรียน
เนส
ขอบคุณครับพี่อยู่แลนด์นี้เหรอหนูจะได้แวะมาเล่นด้วย
เนี่ยโอ้ย มาโตเฮด
ได้ครับอยู่แล้วเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเจนครับหนูชื่อสลีปนะคะพี่ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวครับผม
ชื่อไทก้าครับ
โอเคครับพี่อีกคนนึงอะครับ
นะมาแตวครับ
อะไรนะครับ ปัดแปว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแหละ
อ๋อโอเคครับงั้นหนูจำไว้นะคะ
มาติเนสครับมาติเนสมาติเนส
มาตินอ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเลยหัวโค้งนี้ไปกูก็ลืมแล้ว แต่แชทจำไว้นะอะไรนะมาอะไรนะมาตินเนสกะอะไรนะ ไทก้าเออมาเนี่ยไทก้าแชทจำไว้